มีกำลังมี มีสีสันมีความเว้าขึ้นมา ก็พร้อมที่จะต่อสู้เนาะ มีหลายหลายสื่อหลายหลายอัน อันใดใส่กันยายก็บ่เข้าใจนำเพิ่นเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปชวนยายออดก่อน <laughs> ชวนยายออดไปนำ <laughs> บ่ได้ไปหาเลาเด้อมื้อนี้ แต่งแล้วยก อันส่งเข้าหอพร้อม เรียบร้อย ฝนตกแรงคักก็เลยบ่ได้ไปทางใด จ้า สวัสดีนะจ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่มาเติมพลังแรงงานเนาะ มาเติมพลัง ตลอด คุณสัจจาน สวัสดีจ้า คุณสัจจานอาลี สวัสดีมนไปกินลาบอีสานนำเลา <laughs> ยายชอบลาบอีสาน <laughs> ก็จะมีแต่อันนี้หลายเนาะ เพิ่นว่า เพิ่นว่า อั่น คนผ่านหลายเพิ่นว่า ก็ไป ไลฟ์สดแล้วก็ไป เพราะว่าเพิ่น เพิ่นก็จะไหว้พระเนาะ รับชมคุณหนูแดงมาแล้ว หนูแดงก็บ่เห็นหลายมื้อเนาะคุณหนูแดง แยกสุขไปเรื่อยๆ คนที่เธอชอบก็สิมักสนุกเฮฮาไปคือกัน <laughs> บอกคนที่เธอมันบ่ถองมัน <laughs> เนาะ หนูแดงแนะนำ แนะนำให้กินยาพาราเด้อ อันยายเบิ่งบ่เป็นก็ญ้อนมันบ่ได้เห็นนี่นะ มันต้องได้เบิ่ง story แม่นบ่ เดี๋ยวเจริญไปทางจั่งซี้เนาะ เลาเก่งอยู่เลา เพิ่นบอกหั้น คุณ คุณ อันลง story ให้ ให้คุณลง story ยายก็บ่ได้ลงแรงดอก เรากินยาแก้แล้วก็เซา ปวดหัวมากเลย <laughs> แม่ ปวดหัวบ่ กินยาแก้แม่ <laughs> เดี๋ยวไป บัดนี้ลงแล้วหั้นลงเพลงพร้อมเด้เพิ่นน่ะ เออ story เพิ่น คาดว่า แต่ก็บ่จื่อเดะ แต่เห็นอยู่ ก็เห็นอยู่แต่บ่จื่อ นางเอกก็บ่เอามานำจักเทื่อ แต่ว่าเลาก็ว่าอยู่ดอก เลาเป็นหยังล่ะ ไปไหนทำไมไม่บอกกล่าว คนที่เธอชอบมั่ง ตอบกลับผู้สุขไปเรื่อยๆ คนที่เธอชอบก็สิมักสนุกเฮฮาไปคือกัน <laughs> บอกคนที่เธอได้เว้าไปผ่านไปผ่านไป เออ ยายก็ ยายก็ว่ามันดีก็มาตอบกับคุณหนูแดง สวัสดีค่ะหนูแดง คุณ คุณน้อย ตอบกับคุณหนูแดง หนูแดงตอบกลับก็บ่เป็น ก็บ่ได้ไปคอมเมนต์ไผ ถ่ายวิดีโอลงไปเรื่อยๆ เบิ่งอยู่ เบิ่งลูกหมู่แต่ก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ บ่รู้จักแท้ อืม มีอิหยังเนาะ บ่ทันมีอิหยังหลาย ยายก็เข้าไป เข้าไป อั่น เราเบิ่งทะ เราเบิ่ง story บ่ อั่น คุณแม่เฒ่า เดี๋ยว สวัสดีค่ะ คุณแม่เขียน สวัสดีนะจ๊ะ คนสวย คนสวย คนเก่งด้วย อยู่บ้านไปทางไหนบ่ได้คาฝน บ่ได้ยินทีบ ยายก็เลยบ่ได้ไป คุณพ่อก็ผ่านแล้วบ่รึใด บ่ได้แวะนานครับ สวัสดีทุกคนในห้องนะครับ คนที่เธอชอบก็ทักทาย พิรดา อากาศก็ ก็ร้อนอยู่ เพราะว่ามันร้อน มันร้อนอบอ้าวนะ อบอ้าวฝนเนาะ คนที่เธอชอบน่ะเลาสั่งยอม ตอน ตอนเท่าใดก่อนนางเอกหั้น ไปบ่ได้ดอก คิดฮอดหมู่ข้อยว่า ได้เว้าได้จานำหมู่ไคแหน่ คิดฮอด เราล่ะ อืม แวะมาให้กำลังแรงใจเนาะ อั่น เป็นน้ำทิพย์ประโลมใจเดะ <laughs> เนาะ ตลอด ขึ้นหน้าตลอดเนาะ บัดเดี๋ยวนี้เฮ็ดจั่งใดก็บ่เห็นน่ะแหม เพิ่นเอาหนีบ่ สงสัยเพิ่นส่ง <laughs> เฮ้ย แล่นไปแล้วบ่ แล่นไปแล่นมาบ่ โอ้ ไคอยู่ มีรถพาไปเร็วเนาะ สำรวมซุมเขียวดี พวก พวกที่เพิ่นเก่งแล้วเพิ่นสอนเราเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดเอาให้ได้ ให้ได้หลายเดะ เนาะ มาเว้ามาจานำ ก็เป็นส่ำน้ำทิพย์พู้นล่ะเนาะ ประโลมให้เรามีดอก มันบ่เป็นหยังหลายดอกเนาะ คนน้อยคนหนุ่มมันบ่เป็นหยังรุน ไปไสก็ไปเบิ่งตั้งแต่รูป ไป ไปเบิ่งแต่ภาพซื่อๆมันบ่เห็น แต่งตอนเย็นบ่ แต่งส่งเข้าหอพร้อมบ่ <laughs> เอาตอน ตอนเย็นนี่แต่งเอาส่งเข้าหอพร้อมเดะ ยังบ่เห็นไลน์หั้นนะ ยายไปหาไลน์เดะ ไปหาบ่เห็น ลัดดามาแล้ว สวัสดีค่ะคุณแม่เขีย คุณพ่อวิมลเราก็บ่ทิ่มบ่ปาเนาะ เราก็มาให้กำลังใจตลอด สวัสดีครับ คุณพ่อวิมล คุณพ่อวิมลเราก็บ่ทิ่มบ่ปาเนาะ เราก็มาให้กำลังใจตลอด สวัสดีครับ คุณพ่อวิมลเพชรสมพู <laughs> คุณ คุณที่เธอชอบนี่ละวันทูไทยสงฆ์ อันนามสกุลเนาะ เพิ่นมาให้กำลังแรงใจเรา อันพี่บ่ทิ่มน้องอะนะ <laughs> เนาะ พี่บ่ทิ่มน้อง ไปแต่งงาน ไปแต่งงานเองให้ ให้ ให้ลูกนะ ขึ้นสีแดงนะบัดนี้ <laughs> ขึ้นแดงขึ้นนี่ไปแล้ว ก็เนาะ เพิ่นมาให้กำลังแรงใจเรา อันพี่บ่ทิ่มน้องอะนะ <laughs> เนาะ พี่บ่ทิ่มน้อง คุณบุญ บุญศรีตอบกลับ หนูแดง หนูแดง สวัสดีทักทาย อยู่บ้านไปทางไหนบ่ได้ค่าฝน บ่ได้ยินทีบ ยายก็เลยบ่ได้ไป คุณบุญศรีแก้วคำ ชมกันอีกแล้ว ลูกเป็นคนชอบสนุกค่ะแม่ โอ้ย บ่ได้ชมเดะ ไปเบิ่งอยู่ ไปเข้าไปเบิ่งอันหลังบ้าน ยัง ยังบ่ทันได้ สวัสดีทุกคนในห้องนะครับ คนที่เธอชอบก็ทักทาย พี่รัตดามาคุณแม่สมาน นาเลก หรือลูกดูครับ นางเอกอยู่ บ่แม่นว่าเราผ่านแล้วเราสิเสยบ่ได้ เพิ่นว่า เหรียญมันบ่ สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีน้อม ขอตัวนะครับ คุณแม่เขียนเอ๋ย ไม่สะดวกตอบ นั่นกับภาพนิ่งก็บ่ค่อยได้ลง เที่ยวแต่ลืม <laughs> ลางเทื่อถ่ายไว้แล้วก็บ่ได้ลง มันหลายเวียก มันไปอยู่บ่เซาโลด โอ้ คนที่เธอชอบเนี่ย ลาวสั่งยอม ตอน ตอนเท่าใดก็นางเอกค่ะ ไม่รู้ใครเป็นพี่เป็นน้องเนาะ เป็นหยังก็นับถือกันไปนั่น คุณหนูแดงเอ้ย ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน ที่เธอชอบ